ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ #สรุปหลุดหรือโกหก ประเด็นคลิปตาหลุดพูดว่าน้องโดนปล่อยทิ้ง คลิปก่อนเคยเชื่อนะ ว่าตาหลุดพูดจริง แต่มาดูคลิปล่าสุด ผมเริ่มชักไม่เชื่อว่าหลุด และผมว่ามีคนกำกับให้ตาออกมาเล่นตามบท เพื่อเบี่ยงเบนรูปคดีมากกว่า เพราะถ้าน้องโดนปล่อยทิ้ง ต้องมีรอยยุงกัดก่อนหน้านี้ เคยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์แล้ว ว่าถ้าโดนปล่อยทิ้งบนเขา ศพน้องต้องมีร่องรอยยุงกัด ส่วนตัวผมก็เลยไม่เชื่อว่าตาหลุด แต่ผมมองว่าออกมาเล่นตามบทเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และสังคมให้หลงทางมากกว่า ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์กันดูค่ะ คนแรกบอกว่า ใช่ค่ะ ดูคลิปแล้วไม่อยากเชื่อที่ตาพูด รู้ว่าน้องถูกทิ้งอย่างน่าสงสารแล้วทำไมนิ่งดูดาย รอยยุงกัดก็ไม่มี เนื้อตัวก็สะอาด คราบน้ำฝนก็ไม่เจอ ให้คนที่เป็นผู้แก่ออกมาแสดงอาจคิดว่าดูน่าเชื่อถือ แต่สำหรับคนบ้านนี้หาความน่าเชื่อถือคงไม่มี ความจริงคงไม่ต้องถามหา พ่อแม่คงไม่อยากส่งลูกตัวเองเข้าคุกแน่นอน ถึงรู้ว่าผิด แต่นั่นคือการกระทำผิดอย่างใหญ่หลวง ทางมนุษยธรรม บาปกรรม เวรกรรม คอมเมนต์ถัดไป ตบตายังไงก็ไม่เชื่อ เพราะน้องผลไม้เสียชีวิตจากข้างล่างตามที่เราเข้าใจมาตั้งแต่แรกๆ ที่ไม่เข้าใจคือทำไมต้องสร้างประเด็นให้สับสนวุ่นวาย เหนื่อยใจ ขนาดพ่อแม่ยังไม่อยากรู้ว่าใครคือคนฆ่า ไม่รักน้องผลไม้หรือ คอมเมนต์ถัดไป นับว่าเก่งจริงๆ เก่งกว่ากองพิสูจน์หลักฐานอีก คลิปอะไรออกมาปลอมหมด คอมเมนต์ถัดไป มีส่วนทั้งครอบครัว มีพิรุธทุกคน คอมเมนต์ถัดไป ขอโทษ ไม่เคยว่าใคร และไม่เคยเม้นคดีไหนมาก่อน สำหรับคดีนี้ ขอโทษ จุดๆๆทั้งครอบครัว ยกเว้นป้าแตน คอมเมนต์ถัดไป อย่าลืมลูกเขาเคยอยู่ทำงานเกี่ยวกับกำกับหนังมาก่อน ไม่แปลกคดีไม่คืบค่ะ แต่อยากรู้ตอนจบอย่างเดียวเลยค่ะ จะออกมารูปแบบไหน คอมเมนต์ถัดไป ตอนแรกอาจจะเอาศพไว้ตรงนั้น แต่กลัวไงดึกๆเลยเคลื่อนที่ย้ายไปอีกที่ คอมเมนต์ถัดไป อย่าลืมว่าตาไม่ใช่คนโง่นะ เขาฉลาดมากเลยล่ะ คอมเมนต์ถัดไป ใช่เลย มีผู้กำกับมือทอง วงเล็บ มอบตุ๊กตาผีให้สักตัว อยู่ในบ้านเก่งมากในทางสกปรก คอมเมนต์ถัดไป ตาแกก็เจ้าเล่ห์ไม่เบานะ ทุกวันนี้ยังไม่เชื่อว่าที่แกพยายามเข้าหาลุงนั้น จะไม่มีอะไรแอบแฝง ลุงก็อย่าชะล่าใจล่ะ คอมเมนต์ถัดไป ขอให้บาปคืนสนอง จะนั่งมองตอนพวกมันใช้กรรม โคตรเลวหรือเลวกันทั้งโคตร คอมเมนต์ถัดไป คงตั้งใจเนียนมากกว่าหลุดค่ะ คอมเมนต์ถัดไป ยังไงก็ช่าง เพียงแต่อย่าเอาเหตุผลมาว่าลุงทำน้องไม่ใช่แน่ อยากดูความสามารถตำรวจในคดีนี้ คนร้ายใจอำมหิตที่ทำเด็กตัวเล็กๆได้ ถ้าเราเป็นพ่อแม่ เราต้องการตัวคนร้ายที่ทำลูกเรา ทุกอย่างมีพิรุธตั้งแต่พยานโผล่มาทุกวัน ตำรวจจะสงสัยเฉพาะสิ่งที่มีคนพูด คอมเมนต์ถัดไป อาจหมายถึงปล่อยศพทิ้งลำพังก็ได้ วงเล็บ ใครจะพูดว่าศพเนาะ การพูดคงแบบนั้น คงคาดไม่ถึงว่า เรื่องจะเลยเถิดกว่าแผนที่วางไว้ก็เป็นได้ คล้ายๆกับเจ๊ที่ร้องขอโทษขอโทษตอนรับร่างน้อง นั่นก็ประมาทจนหลุดโป๊ะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว แล้วพวกเราจะสืบหาตัวคนร้ายกันทำไม ไอ้เราก็งง ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์กันดูค่ะ คนแรกบอกว่า น่าสงสารเด็กน้อย หายไปเวลา 9:11 น.ถึง 9:49 น.แต่พวกญาติญาติไปประกาศตามหาเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 9 น.ไปขอกล้องหน้ารถคนผ่านไปผ่านมา พวกมึงคงจะเจอเด็กหรอกนะ ทำไมถึงไม่อยากเจอเด็ก เด็กน้อยทำอะไรผิดหรือไง จิตใจทำด้วยอะไรกัน ทำไมถึงทำกับเด็กที่น่าสงสารได้ คอมเมนต์ถัดไป มันชัดอยู่แล้ว เวลาหายตัวของเด็กก็บอกไว้อยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดไป อ่ะ งั้นกูว่าศพน้องก็ศพปลอม คอมเมนต์ถัดไป เวลานั้นน้าบอกไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอยู่ แล้วมีคนโทรบอกน้องหายตอน 10 โมง แล้วเวลาที่แจ้งตามเพจต่างๆ 7:30 น.ถึง 9 น.มันมาได้ยังไง หรือเวลานี้เป็นเวลาที่จริง แล้วน้าก็ยังอยู่บ้านตอนนั้น เพราะน้าบอกว่าชมพู่ร้องไห้ขอไปเกี่ยวหญ้ากับน้าแต่น้าไม่ให้ไป คอมเมนต์ถัดไป ถ้าสมมุตินะ ว่าศพน้องเป็นตัวปลอม แล้วอนาคตน้องตัวจริงก็คงดับวูบไปแล้วใช่ไหม แค่คิดเฉยๆนะคะ คอมเมนต์ถัดไป ลุงกับแม่คุยกันตลอด ไม่รู้คุยเรื่องอะไรอยากเผือก คอมเมนต์ถัดไป ไม่ต้องสืบต่อแล้วค่ะ รอตำรวจอย่างเดียว จะได้ไม่ปวดหัว คอมเมนต์ถัดไป ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่ทำไมไม่จับ หรือกินงบประมาณต่อไป คอมเมนต์ถัดไป หลักฐานไม่เพียงพอก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ คอมเมนต์ถัดไป ละครเรื่องนี้จบเถอะ เข้าใจตรงกันนะประเทศไทย เวลานี้ทุกอย่างมันเน่าไปหมด คอมเมนต์ถัดไป สืบหาหลักฐานพยานเพิ่มค่ะ คนร้ายอยู่ในใจท่านผบ.ตร.แล้วยังไง คอมเมนต์ถัดไป 1% มันมีจริงไหมคุณตำรวจ 1% รอยาวๆไป 20 ปีหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดไป ตำรวจมีคนร้ายอยู่ในใจ ก็ยังคงอยู่ในใจตลอด คงไม่เปิดเผย ก็มันอยู่ในใจอะ จะเปิดเผยทำไม มีงี้ด้วย แล้วจะมีอยู่ทำไม งืดหลาย ในใจไป 20 ปีโลด อยู่นั่นแหละ งั้นภาษีประชาชนก็อยู่ในใจใช่ไหมพวกเฮา คอมเมนต์ถัดไป ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว เงียบเพื่อให้คดีเงียบ คอมเมนต์ถัดไป รู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่ยังไม่จับ คงปล่อยให้คนร้ายนอนเครียดตายไปเอง ไม่เสียแรงที่ทุ่มภาษีไปเป็นล้าน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ คำว่าแม่สูญเสีย แต่การกระทำเหมือนไม่สูญเสีย 1. วันที่เจอน้อง ยังไม่รู้ว่าน้องยังอยู่หรือเสียชีวิต แล้วก็ไม่ยอมขึ้นไปดูทั้งพ่อและแม่ 2. วันนำน้องส่งผ่าพิสูจน์ที่อุบล ก็ไม่ไปส่งทั้งพ่อและแม่ 3. วันที่เขานำศพน้องกลับมาจากการผ่าพิสูจน์ที่อุบล ก็ไม่ยอมไปรับลูก ที่คลิปน้าต่ายร้องไห้ขอโทษน้อง แม่ยังบอกไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ แล้วรีบจะเผาน้องตอนนั้น ยังดีที่ผู้ใหญ่นิ่มห้ามไว้ ข้อมูลจากคลิปหมอปลา 4. วันที่น้องผ่าพิสูจน์ที่กรุงเทพ ก็ไม่ยอมไปทั้งพ่อและแม่ แต่ไปเรียกลุงพลพาไป ที่ไปออกรายการคุณจอมขวัญที่กรุงเทพ เหมือนกลับกันไปได้ 5. รีบเผาศพลูกโดยไม่รอให้คดีสิ้นสุดก่อน จับคนร้ายได้เสียก่อน เหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาทำกัน 6. วันเผาศพลูก ไม่ยอมไปล้างหน้าลูก และไม่ยอมดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย จะอ้างว่าทำใจไม่ได้ กลัวเสียน้ำตาหยดโดนหน้าลูก มันฟังไม่ขึ้น จะดูห่างๆ หรือใช้ผ้าเช็ดหน้าคอยซับน้ำตาก็ได้ นี่นะหรือคือแม่ผู้สูญเสีย ที่แปลกอีกอย่าง เมื่อแม่ไม่อยากสัมผัสน้อง ไม่อยากใกล้ชิดศพลูก แล้วทำไมพ่อก็เป็นไปด้วย พ่อก็ทำไมไม่ยอมทำอะไรให้ลูกเหมือนแม่เป๊ะเลย หรือพ่อก็อ่อนแอเหมือนแม่ด้วย วันเขาพบศพลูก ทั้งพ่อและแม่ไม่ยอมไปดูลูก แต่นางทินหลงป่า พ่อกลับไปตามหา แม่เตรียมขนมแจกผู้ที่ไปตามหายายทิน แม้แต่หมาชื่อปลาส้มหาย ทั้งพ่อและแม่ก็ออกตามหา แล้วยังให้รางวัล 1,000 บาท สำหรับคนที่เจอปลาส้ม นี่นะหรือการกระทำของคนเป็นแม่และพ่อ เหมือนไม่ใช่ผู้สูญเสียเลยสักนิด ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์กันดูนะคะ คนแรกบอกว่า จริงค่ะ คุณพูดถูกต้อง คอมเมนต์ถัดไป พ่อแม่ทำตัวเหมือนรับรู้การตายของน้อง เหมือนได้ขอขมาได้อำลาน้อง รับรู้การตายของน้องก่อนเจอศพเรียบร้อยแล้ว ส่วนพฤติกรรมหลังได้เจอศพน้องนั้น คือการแสดงแล้วหาแพ้รับบาป แต่ไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลาย มีผู้สนใจเพียงนี้ รู้เพียงเอาศพน้องมาเปิดรับบริจาค น่าจะคุ้มกับการตายแล้ว สุดท้ายผลแห่งกรรมกำลังทำหน้าที่ โดยไม่คำนึงถึงคำพูดที่แม่เคยเปรยว่า ทำบุญ100 วัด ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอก แฮชแท็ก คุณแม่ผู้เสียศูนย์ คอมเมนต์ถัดไป ไหนๆน้องก็ตายไปแล้ว เปิดรับบริจาคเงินดีกว่า แล้วก็หาแพะ และก็ได้แก้แค้นส่วนตัวด้วย เพราะว่าส่วนตัวไม่ถูกกับลุงอยู่แล้ว ทะเลาะกันอ้างรุนแรง ทั้งๆที่ลุงไม่ได้ทำ คนพวกนี้ใจดำสุดๆ เพราะโทษถึงประหารชีวิต ไม่สงสารพี่สาวตัวเองหรือไง หลานสาวอีก2 คน เลว คอมเมนต์ถัดไป จริง หรือว่าแอบไปสั่งลากันตั้งแต่แรก ก่อนที่ทุกคนค้นพบศพ จึงไม่กล้าเผชิญหน้ากันอีก คอมเมนต์ถัดไป มันไม่ต้องขึ้นไปหาลูกหรอก เพราะมันรู้ล่วงหน้า รอรับบริจาคดีกว่า คอมเมนต์ถัดไป เขาเสียศูนย์ค่ะ ไม่ใช่ผู้สูญเสีย